สนับสนุนรายการโดย แอปโก บริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชน ผู้ได้รับสามรางวัลยอดเยี่ยม จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รางวัลบริษัทผลการดำเนินงานยอดเยี่ยม รางวัลผู้บริหารสูงสุดยอดเยี่ยม และรางวัลการรับผิดชอบต่อสังคมเพิ่มขึ้นยอดเยี่ยม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการมิติใหม่เพื่อสุขภาพนะครับหลักการของรายการนี้เราต้องการนำองค์ความรู้นะครับและก็ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนั่นเป็นวิธีการทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะครับโดยที่เรามีวิทยากรสองท่านที่จะให้ความรู้กับทุกท่านนะครับท่านแรกครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองและท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาการหรือโรคที่เราจะคุยวันนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษครับเรียกกันว่าโรค
ค่ะ
SLE นะครับหรือที่เราเคยได้ยินกันติดปากติดหูนะฮะ
ค่ะ
โรคพุ่มพวงโรคพุ่มพวงซึ่งครั้งนั้นเป็นโรคที่ เรียกว่าสร้างความตกตกตระหนกและตกใจให้กับชาวบ้านอย่างยิ่ง
ค่ะ
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าบังเอิญคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เสียชีวิตก็ด้วยสาเหตุของโรคนี้ด้วย
ค่ะ
อาการของโรคมันเกิดจากอะไรแล้วอาการเป็นยังไงครับอาจารย์
เอ่อ SLE ก็เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองอีกชนิดหนึ่ง
อือหือ
ที่ระบบภูมิคุ้มกันเกิดจดจำตัวเองไม่ได้
ระบบภูมิคุ้มกันเกิดจดจำตัวเองไม่ได้อือหือ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สร้างแอนติบอดีหรือภูมิ
ครับ
ขึ้นมาต่อต้าน
อืม
ซึ่งการต่อต้านนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปต่อต้านอวัยวะไหน ซึ่งจริงๆ
อืม
ถ้าเป็น SLE เนี่ยมันจะต่อต้านอวัยวะได้หลายอย่างหลายแห่งหลายที่
อ๋อ
อย่างระบบประสาท ระบบเลือด
ครับ
ระบบกล้ามเนื้อ ระบบข้อ
อืม
เอ่อระบบอะไรอีก เยอะแยะนะฮะ ไต
โดยที่ไม่มีสาเหตุ
อวัยวะ โดยไม่ทราบสาเหตุ
อืมมันจะมีอะไรที่เป็นสัญญาณบอกไหมครับ
ก็มันก็จะมีอาการเกิดขึ้นนะคะ
ครับ
บางคนก็อาจจะไปหาแพทย์ด้วยอาการอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามตัวปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมอืม
ก็ อย่างนี้มันก็ไปที่ข้อใช่ไหมฮะ
อืม
บางคนก็เอ๊ะมีอาการบวม
ครับ
เพราะว่าไตไม่สามารถขับของเสียได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ปันไปที่ไต
อ่า อ่าฮะ
บางคนก็อาจจะมีซีดมีอ่อนเพลีย ก็แสดงว่ามันไปที่ระบบเลือด
อืมอืม
ก็แล้วแต่ว่ามันจะไปที่ไหน
นั่นแสดงว่าเราจะรู้สึกว่าเราจะมีความผิดปกติ
ค่ะเมื่อมี
ก็ต้องไปหาหมอ
ค่ะ
คุณหมอจะตรวจ
ค่ะ
ตรวจจากอะไรครับ
ก็อาจจะตรวจจากเลือดจากอาการ
อืม
นะเพราะว่ามันจะมี ไครทีเรียที่บอกเอาไว้ว่าถ้าอาการอย่างนี้มันจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาก็จะตรวจหลายอย่าง
ครับ อือฮึ ก็คือเจาะเลือดแล้วก็ตรวจว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเราต้องบอกคุณหมอไหมฮะว่าผมมาเจาะเลือดเพราะว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรยังไง
อ๋อไม่ค่ะ ส่วนใหญ่เราไปหาหมอเนี่ยตอนที่เขาคัดกรองผู้ป่วยเนี่ยเขาก็จะถามว่ามาด้วยอาการอะไร
อ่ะครับอืม
ค่ะ เช่นอาจจะมีอาการบวมซึ่งบวมนี่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าบวมเนื่องจากไตไม่ดีบวมเนื่องจากปัสสาวะไม่ออกบวมเนื่องจาก
อืม
อะไรมีการอักเสบภายในร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะส่งไปที่หมออายุรศาสตร์ก่อน
ครับ อืม
นะฮะหมออายุรศาสตร์ซักอาการอะไรแล้วเขาก็จะส่งไปหาหมอที่เชี่ยวชาญเป็น
เฉพาะด้าน
เฉพาะด้านไปอันนี้ก็ก็ต้องเข้าไปคัดกรองก่อนถ้าสมมุติว่าเรามาด้วยอาการแบบอ่อนเพลียปวดเมื่อยปวดตามข้อ
อืมอืมอืมฮึ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือถ้าไปเจอคุณหมอแบบนี้แล้วก็เล่าอาการให้ท่านฟังคุณหมอจะสันนิษฐานก่อนเลยไหมฮะ
เอ่อคงไม่อะค่ะ
ก็ต้องเจาะ
ก็ต้องต้องเจาะก่อน
เจาะเลือดดูก่อน
ค่ะก็จะต้องตรวจหลายๆอย่างค่ะ
แล้วก็มาดู อ่าฮะมันจะมีกลุ่มวัยไหนที่ ต้องพึงระวังไหมฮะ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มวัยสาวไปหาวัยกลางคน
อืมหนุ่มสาวไปจนถึงวัยกลางคน
อ่า วัยกลางคน ซึ่งจะพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
เอาอีกละ
ค่ะ
โอ้โหน่าสงสาร
อืม
ผู้หญิงน่าสงสารนะ
เพศหญิงจริงๆเออ
คุณต้นไม่เคยได้ยินโรคสุรพลไหม
โลกสุรพลไหม
มีแต่เป็นอาการโรคพุ่มพวง
เออครับครับครับ <laughs> แหมจริงๆเป็นเพศที่น่าสงสารแต่เป็นเพศที่เอ่อต้องบอกว่าที่เราต้องยกย่องนะเพราะเพศแม่
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็ พึงต้องระวังถ้ามีอาการเหล่านี้เช่นอ่อนเพลีย
ค่ะ
โดยไม่รู้สาเหตุ
ค่ะ
ปวดตามข้อปวด
อ่าอาจจะมีซีด
ซีด
บวม
ตัวบวม
ค่ะ
อือหือโดยที่อยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมา
ค่ะ
มันอันตรายแล้วรุนแรงแค่ไหนครับเพราะว่าในครั้งหนึ่งที่เราเคยได้ยินเนี่ย บอกเป็นแล้วถึงตาย
อ๋อ คือจริงๆอันตรายแบบนั้นเนี่ย จะไม่เกิดขึ้นหรอกถ้าเราปฏิบัติตัวตามที่แพทย์แนะนำคือโรค
อืม
เอส แอล อี เนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายก็จริงเพราะมันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
ที่เราไม่ทราบสาเหตุ แต่เราสามารถควบคุมอาการได้
อืม
มียาที่จะควบคุมอาการได้
ควบคุมอาการได้ อืม
ถ้าปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งทุกอย่างก็ก็อยู่เป็นคนปกติได้
อันอันนี้เป็นคำถามที่ทั้งสองท่านจะตอบหรือไม่ตอบก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่ามีคนคงถามอะ อยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยแพ้เลยอยู่ดีๆทำไมมาแพ้
แพ้อะไรคะ
ก็แพ้ภูมิเนี่ยฮะที่บอกอยู่ดีๆเนี่ยเล็กๆก็ไม่เป็นพอโตขึ้นมาพอเข้าย่างเข้าวัยหนุ่มสาวอย่างที่อาจารย์บอก
ค่ะ
อยู่ดีๆมาบอกว่าเป็น SLE เนี่ย
ก็เราไม่ทราบสาเหตุอะ
เออนะ อาจารย์พิเชษฐ์ในเรื่องของภูมิคุ้มกันบอกไหมฮะว่า เพราะอะไร
แก่มั้ง
เป็นไปได้ไหมฮะเสื่อม
ครับ
เซลล์เสื่อมร่างกายเสื่อมลง
ครับ ครับ
ก็คือพูดง่ายๆร่างกายอ่อนแอ
คือ ถ้าจะว่าไปเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้นะสาเหตุจริงๆอะแต่ว่าบางทีการที่เราเจอมลพิษอะไรเยอะๆอะ
อื
เราก็ไม่รู้ว่ามันก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์ในร่างกายหรือไม่ใช่ไหมฮะเพราะทุกวันนี้เราเจอพิษจากทั้งน้ำดื่มอาหาร
ม ของ อืมอืม ครับ
ในอากาศ
อืม สารพัด
สารพัด
ที่อยู่รอบตัวเรา
ครับ
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆในในสมัยปู่ย่าตายายเราอาจจะไม่เคยได้ยินโรคนี้ไง
ครับ ครับ
เอ่อไม่เคยได้ยินไม่ได้แปลว่าไม่มีนะคะ เป็นแต่เราไม่รู้จักมากกว่า
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าตอนนั้น ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์อาจจะยังไม่เจริญหรือก้าวหน้าเท่ากับขณะนี้
อืมอืมแต่พอวันนี้เนี่ยวิทยาการก้าวหน้าไปไกล
นะคะ เราก็รู้จักโรค
เราก็มีความรู้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รู้จักโรคมากขึ้น
ค่ะ
เป็นกลุ่มแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
นั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ครับผมผมคิดว่าอย่างนี้นะคุณต้น ผมคิดว่ามันเป็นภาวะของความเสื่อมของร่างกายของเรานะครับ
ครับ อืม
เด็กๆไม่เป็นนะ
อ่า
ก็จะเป็นผู้ใหญ่ยิ่งอายุเยอะมันก็ยิ่งเป็นมากใหญ่
ครับ
นะครับมันก็ภาวะธรรมชาติของเราแหละ
อืมฮึ
นะความเสื่อมมันก็ย่อมจะตามมาด้วยสิ่งเหล่านี้ครับ
อืมฮึ
การปรับภูมิคุ้มกันมันจะสมดุลได้ยากละ
ครับ
นะฮะมันก็ต้องมีตัวอื่นช่วยเข้าไปช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันสมดุลจริง
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเด็กๆ เกิดมา ร่างกายแข็งแรงดีหรืออาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่ควร
ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะปรับภูมิคุ้มกันแต่เล็กได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่า
ได้ครับในขนาดการใช้ที่น้อยลง
อ่า อืมฮึ
นะครับ แต่ขอให้แน่ใจนะฮะว่ามันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าภูมิคุ้มกันไม่สมดุลจริงๆนะฮะแล้วเกิด
อ่า ก็คือเป็นการเสริมสร้างทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้ก่อน
ครับ ครับจริงๆคุณต้นเคยเล่าให้ผมฟังว่าเคยไปช่วยเด็กที่เป็นอ่า
ใช่
juvenile
อาร์ไทติส
arthritis นะครับที่เขาทรมานมากเนี่ย
อ่า ครับ
แล้วก็แล้วก็คุณต้นก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ครับ
ทำบุญเยอะเลยใช่ไหมครับอ่า
<laughs> น้องเขาก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่า
ครับ
SLE เป็นแล้วจะมีอาการอะไรตามมานะครับและที่สำคัญเลยวิธีการดูแลด้วยการรักษาภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี้จะสามารถช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศ กรดไหลย้อน กระเพาะลำไส้อักเสบ ติดเชื้อ เข่าอักเสบ เบาหวาน เนื้องอกและมะเร็ง Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการมิติใหม่เพื่อสุขภาพนะครับ รายการนี้จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยระดับภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั่นเอง เมื่อคุณมีระดับของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั่นนั่นก็แสดงว่าร่างกายสามารถที่จะต้านทานต่อโรคภัยไข้เจ็บ เชื้อโรคหรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายของเรา เราเกริ่นกันมาเกี่ยวกับเรื่องของโรค เอส แอล อี ซึ่งอาจารย์บอกว่าความรุนแรงของมันเนี่ยมันเกิดได้กับทุกทุกๆอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายไม่ว่าเลือดก็เป็นกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อ
ระบบประสาทไตอ่ะถ้าเกิดเป็นที่เลือด
ค่ะเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลียซีด
อืม
ใช่ไหมฮะ
อือหือ
ก็ มันก็แล้วแต่ว่ามันเกิดกับระบบอะไรเช่นถ้าไปเกิดที่ไต
อ่า ฮะ อ่ะไต
ก็บวม
ตัวจะบวม
ค่ะ
อือหือแล้วส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนี่จะเสียชีวิตเพราะอะไร
อ่าที่ไตเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ
นะฮะเพราะไตเป็นสถานที่
คือ
ขับถ่ายของเสียให้เรา
พอพอมันไปเป็นเกิดที่ไตแล้วมันทำให้ไตเป็นยังไงฮะอาจารย์
อ่าไตก็จะเสื่อมไปแล้วก็อาจจะเกิดภาวะไตวายก็จะเสียชีวิตได้
อ๋ออ๋อคือเป็นการเสียชีวิตจากอาการไตวาย
ค่ะ
ที่เกิดจาก เอส แอล อี
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อหรือว่าอุบัติเหตุ
อ่า
อาจจะเกิดขึ้นจากการใช้ยาเข้าไปช่วยมากเกินไปหรือเปล่าครับ เป็นไปได้ไหม
ก็
โอ้
ก็ได้ถ้าเราใช้ยาที่กดภูมิเยอะๆ
อืม
ภูมิคุ้มกันเราก็ไม่แข็งแรงเราก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย
อือหืออือหือถ้าอย่างนั้นผมอาจจะมีทางเลือก
นะฮะ
ที่สามารถใช้ควบคู่กันได้
ครับ
ค่ะ
ก็คืออาหารที่เรากินอยู่ทุกวันเนี้ย มังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบก
จะไปซื้อมากินเป็นกิโลนะฮะ
<laughs>
ต้องสกัดมันออกมานะครับแล้วก็ปรับปรุงแต่งในลักษณะที่มันจะไปช่วยจริงๆ
อ่า อือหือ
นะปรุงผิดมันก็จะสวนทางนะ ปรุงผิดมันจะไปทำให้แย่ลงก็ได้
<laughs> ซึ่งสูตรที่อาจารย์ว่าเนี่ยเป็นสูตรที่ใช้ในอาการของกลุ่มแพ้ภูมิ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็คือทั้ง
ค่ะ
เอส แอล อี ทั้งข้ออักเสบรูมาตอยด์
รูมาตอยด์อ่ะ
ครับ
ทั้งโรคข้อเสื่อม
ครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งจะเป็นกลุ่มที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสูตรเดียวกันดูแลหลายโรคจังเลย
ครับ
ค่ะ
ต้นตอของมันคืออะไรครับอาจารย์
ก็ก็อย่างที่เรียนท่านผู้ชมมาตลอด
อืม
มันมีสามตัวนี่แหละ
ครับ
ที่เป็นเจ้าปัญหามาตลอดเลยนะ
อือฮึ
เราพูดถึงข้อเสื่อมใช่ไหมพูดถึงรูมาตอยด์ใช่ไหมแล้วเราพูดถึง
ครับ อืม
เอส แอล อี
ครับ
นะครับก็สามตัวนี้แหละครับที่มีปัญหาแล้วก็ยังต่อไปนะฮะอย่างอาการอื่นๆอย่างเช่นสันนิบาต
อืม อ๋อ
ก็ก็เป็นหนึ่งในตัวตัวเนี้ยสามตัวเนี้ยชัดเจนว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการสั่นคือ
ครับ
ที เอ็น เอฟ อัลฟา เนี่ยมันชัดเจนมากๆระบุไว้ชัดเจนเลยเกิดขึ้นเนื่องจากสารตัวนี้มันหลั่งเยอะไป
อือหือ ครับ
เราจะพบอ่ะนะอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแหล่เนี่ยครอบจักรวาลเลยนะเยอะมากนะฮะอาการภูมิตัวเองถ้าลองไปเจาะเข้าไปดูก็เกิดขึ้นจากการที่สารสามตัวเนี่ยเม็ดเลือดขาวมันหลั่งมากไป
ครับ อืม
นะครับในเมื่อมันเป็นต้นเหตุของอาการแพ้ภูมิตัวเองทั้งหมด
ครับ
เมื่อเราสามารถมีอะไรก็ตามที่เราลดการหลั่งสารสามตัวนี้ออกมามันก็จะดูแลอาการเหล่านี้ได้หมดนะฮะ
อืม
มันก็ดูเหมือนว่าเรามีอะไรยายา
ครอบจักรวาล
ครอบจักรวาลหรือยาผีบอกอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือว่ามันเข้าไปแล้วทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่ทำร้ายตัวเราเนี่ยให้มันน้อยลง
เออ อืม
แค่นั้นเอง
อือหือ
ครับ
นะ
แล้วมันก็ดูแลอาการทั้งหมดเลย
ซึ่งหลักการเนี้ย ยาหรือว่าวิธีการของแพทย์แผนปัจจุบันทราบไหมครับ
ก็ทราบ เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะใช้ยาที่ไปกด
ใช้ยาใช่ไหม
ฤทธิ์ ค่ะ
อ่าแต่เป็นยา
ค่ะไปกดฤทธิ์ของ ที เอ็น เอฟ อัลฟา หรือพวก interleukin
อืม แต่เป็นยาเป็นสารเคมี
ค่ะ เอ่อบางอย่างอาจจะเป็น biologic
คือ
สารสารที่ได้มาจากทาง
จุลชีพ
ธรรมชาติ
ชีวภาพชีวจังจะ
ช่วย
ชีวภาพอืม
ค่ะ ค่ะได้มาจากทางชีวภาพ
แต่ก็สกัดมา
ก็ก็ไปโคลนมาแล้วก็เอาออกมาใช้ค่ะ
ใช้เป็นยาอ๋อซึ่งหลักการก็จะคล้ายๆกัน
ครับ
ค่ะ
คือคือในที่สุดผลมันควรจะคล้ายๆกันควรจะเหมือนกันซะด้วยซ้ำนะครับ
ครับอืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ของเขาก็คือเอาของนอกกายใส่เข้าไป
อืม
ของเราไปกระตุ้นให้สร้างขึ้นมาในร่างกายเอง หรือกระตุ้นให้ลดลงไปในร่างกายเอง
อืม ให้ร่างกายสร้างขึ้นเอง
หรือลดลงของเอง
ลดลงเอง
ครับ
อ๋อแล้วถ้ากรณีที่เกิดผู้ป่วยไปพบแพทย์ละใช้ยาในการดูแลของหมอยังดีเลยแต่อาการก็ยังไม่ทันใจ
อืม
<laughs> เพราะเวลาผู้ป่วยพอเป็นแล้วเนี่ยอยากหายเร็ว
เออ ยานี่ค่อนข้างทันใจนะฮะ
ๆเหรอฮะอ๋อแล้วไปใช้กับอาหารเสริมคู่กัน
ค่ะ ก็ได้
มันจะเรียกว่าโอเวอร์โดสไหมฮะหรือว่าใช้ยาเกินขนาดไหม
คือของเราเนี่ยมันจะค่อยๆปรับ
ครับ
มันจะไม่ทันทีแบบยา
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะเกิด โอเวอร์โดสเนี่ยมันมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเพียงแต่
ครับ
คนที่ใช้เนี่ยอาจจะรู้สึกดีเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ ผู้ป่วยเนี่ยมักจะไปพบแพทย์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วบางทีก็เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งพอไปถึงช่วงนั้นถ้าแพทย์ตรวจดูว่าอาการดีขึ้นหรือยังไงเขาก็จะลดขนาดของยาลง
ครับ อืมอืม อืมแล้วถ้าดีจริงผมไม่ใช้ยาเลย ผมใช้เฉพาะผลิตภัณฑ์ของอาจารย์พิเชษฐ์
คุณต้นจะให้ผมพูดว่าไง คือเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีความสบายใจมาก
อืม ครับ
นะครับ ถ้าผมจะบอกว่าได้อย.ก็จะเล่นงานผมไหมเปล่าเนี่ยถ้าผมเอาความจริงนั้นมาพูดอะนะในโลกประชาธิปไตยเนี่ยมันควรจะพูดความจริงได้นะ
อืม
นะครับ
<laughs> แต่จรรยาบรรณของอาจารย์
จรรยาบรรณของผมครับในผมไม่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพของผมอะผมมีแต่ความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ผมต้องพูดความจริง
ในวิชาชีพ <laughs> นั่นคือจรรยาบรรณของวิชาชีพอาจารย์
นะ ครับ ครับ
เอ่อก็คือความจริงเนี่ย
ครับ
สามารถใช้ได้ แต่เราไม่แนะนำเพราะว่าโรคนี้อาจจะมีความเสี่ยงอยู่ไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ อ่า อืม โรคมีความเสี่ยงหรือไม่ไม่ใช่หน้าที่ผมอาจารย์จะไปแต่ของเราไม่มีความเสี่ยง
คือ
เออ
ถ้าคุณไปหยุดยาของหมอทันที
ครับ
แบบหักดิบอย่างเงี้ยนะอาการมันจะ
อ่ะเพื่อเพื่อจะรู้เลยพิสูจน์เลยว่าอ้าวถ้าของดีจริงเนี่ยหยุดแบบนี้เลยใช้แบบนี้
ฮะ อาการจะกำเริบขึ้นเลย
ทันที
ทันที
ในในช่วงต้นช่วง
อ่า
ฮะ
ต้น
อืม
ซึ่งการกำเริบอันนั้นถ้ามันรุนแรงมันก็อาจจะถึงเสียชีวิตได้ถูกไหม
คือจริงๆจริงๆบอกว่ากำเริบมันคงจะไม่ใช่นะมันแสดงอยู่เพียงแต่ว่าเราเราเอาไอ้ที่มันกดออกไป
อ่าก็ออกไป
ออกไป
อ่าครับ
ฮะ
มันก็อาจจะทำทวีความ
ก็ก็
ค่ะ
รุนแรงขึ้นอ่าฮะซึ่งในหลักการของทั้งสองท่านด้วยความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ถูกต้องอะนะครับ
ครับ
ควรจะใช้ควบคู่กันไประยะหนึ่งก่อน
ครับ
ถูกไหมฮะอาจารย์
ครับ
อ่าหลังจากนั้นร่างกายจะสร้างความแข็งแรงของเขาเอง
ครับ
แล้วก็จะไปปรับระดับภูมิคุ้มกันที่อาจารย์อธิบายว่าไอ้สารสามตัวนี้มันสูงเกินไป
ครับ
ให้มันอยู่ในระดับที่สมดุล
ครับแล้วเราก็ลดขนาดการใช้มันลงไปได้เรื่อยๆนะครับ
อือหือสิ่งเหล่านี้อธิบายคุณหมอได้ไหมครับ
นะครับ
ก็น่าจะได้
เช่นผู้ป่วยเกิดบอกว่าวันนี้ดูรายการของเราแล้วบอกว่าเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาใช้
ฮะ เอ่ออย่างที่ว่านะคะแพทย์ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีข้อพิสูจน์
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะอันเนี้ย
ครับ
ฮะ
ครับก็ต้องเรียนว่าเราก็ไม่พูดหรอกถ้าเราไม่มีการทดสอบจริงๆในอาสาสมัคร
อืม
เรามีการทดสอบตามหลักวิทยาศาสตร์สากล
ครับ
โดยนักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินควบคุมการทดสอบนั้นนะครับร่วมร่วมกับคณะนักวิทยาศาสตร์ Operation บิม แล้วเราก็แปลผลจากการตรวจเลือดของผู้บริโภคผู้อาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์มันโกหกไม่ได้ครับ
ครับผมและทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวที่มาของการดูแลระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรค SLE และโรคของกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองนะครับ